ก็สวัสดีครับพี่ๆ น้าๆ ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาปลูกต้นไม้ครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ต้นอะไรครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยครับ ต้นเขาสวยมากครับ เนี่ยครับ ผมก็จะมาปลูกครับ เนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เผื่อคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดชมครับ แล้วก็ต้นคูณที่ผมเคยรีวิวไปครั้ง ที่ผมบอกว่าเอามาปลูกต้นคูณใบด่าง เขารอดนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ใบเขาแตกใหม่แล้วนะครับ สวยมากครับ เนี่ยครับ ต้นคูณใบด่างนะครับ เนี่ยครับ สวยมากๆ ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ปลูกต้นไม้กันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ปลูกไหนนะครับ